สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ตุลาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกันย์จะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะครับ ก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีกันย์ในเดือนตุลาคมตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Justice เข้ามานะครับ เหมือนกับกงล้อแห่งความยุติธรรมหรือว่าตาชั่งแห่งความถูกต้อง ชั้นไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้ที่เหมือนกับ อาจจะได้รับความรักสิ่งดีๆ ที่ตอนนี้เหมือนกับคุณเองเนี่ยเหมือนกับไม่ได้มองเห็นด้วยตาเปล่าหรอก แต่มันสัมผัสได้ถึงความรู้สึกในหัวใจ หรือความรู้สึกที่สะสมมา ผมเลยทำนายว่า The Justice หมายความว่าการก่อบุญ การก่อสร้างกุศล หรือการทำดีของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้มันเหมือนกับหลายๆอย่างในตอนนี้เหมือนกับคุณอาจจะมองไม่เห็นมันนะ มองไม่เห็นทางที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีอะแต่สิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับสัมผัสได้แล้วว่า ทำดีย่อมได้ดีฉันไพ่ The Justice ขอทำนายแบบนี้เลยว่าชาวราศีกันย์หลายท่านในช่วงของเดือนตุลาคมเนี่ยหมายความว่าความรักที่ดีๆของคุณเนี่ยหรือว่ามีปัญหากันไป The Tower ตอนนี้อาจจะถึงขั้นเลิกราแตกหักกันไป หรือขั้นคิดว่าแบบมันเป็นปัญหาที่หนักมากเลยเพราะไพ่ The Tower กับ Devil หมายความว่าการถูกนอกใจการถูกหักหลังหรือโกหก หรือการคบซ้อนเนี่ยมันเหมือนกับตอนนี้ชาวราศีกันย์หลายท่านอาจจะเจอปัญหาที่คิดว่ามันไม่มีทางไปหรือไม่มีทางที่ดีแน่นอน ไม่มีทางที่จะกลับมาดีหรือว่าที่ถูกต้องนะครับสมดั่งใจเราแน่นอน แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์อย่างที่บอกไปครับ The Justice มันคือความยุติธรรมหรือการตัดสินใจที่ถูกต้อง ผมเลยทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนตุลาคม นะครับคู่รักหรือความรักที่เลิกรากันไปหรือปัญหากันไปเนี่ยมันเหมือนกับสิ่งเหล่านี้สุดท้ายมันจะจบด้วยดี ขอตอบคุณแบบนี้แค่นั้นแหละ ขอตอบว่ามันอาจจะพังไปหรือร้ายแรงแค่ไหนก็ตาม แต่มันจะผ่านไปด้วยดี แต่มันจะจบลงด้วยดี เพราะ The Justice หมายความว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่ได้กระดาษนะครับ อาจจะจบด้วยทางที่คุณอาจจะหลุดพ้นไปเลยนะครับ ออกมาจากความรักที่มันไม่ดีกับคุณ สิ่งที่มันแย่ๆหรือการที่ถูกนอกใจนะครับ หรือจบกับปัญหาที่รู้แล้วว่ามันต้องพอรู้แล้วว่าไม่ต้องมานั่งผูกเวรผูกกรรมต่อกันน่ะเหมือนกับหลุดพ้นจากเวรกรรมหลุดพ้นจากเวรกรรม ต่อกันอะไรประมาณนั้นนะครับ และสิ่งเหล่านี้เป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Justice ด้วย ถ้าเกิดเขาใช่คู่คุณจริงๆ หรือถ้าเกิดเขาใช้ความรักของคุณจริงๆเนี่ย มันก็เหมือนกับจะได้ดอกไม้หรือหัวใจสิ่งเหล่านี้กลับคืนมาที่ถูกที่ควรในที่ของมัน ผมเลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนตุลาคมหรือกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย มันบ่งบอกถึงความรู้สึกแล้วนะว่าช่วงนี้คุณอาจจะรับพลังงานดีๆนะครับ และ6ไม้เท้าเข้ามาหรือ Six of Wands อาจจะหมายถึงการที่เหมือนกับพบเจอความรักที่ถูกต้องที่ควร เขารู้แล้วว่าเขาต้องกลับมารักษาความรักรักษาหัวใจ ถ้านี่คือคู่แท้ ผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางหรือว่ามีเกณฑ์ได้เหมือนกับออกไปเจอสิ่งดีๆ ออกไปพบเจอความรักดีๆ หรือสิ่งดีๆที่เข้ามาหาคุณหรือเลิกราคุณไป หรือมีปัญหาที่มันแย่ๆไปเนี่ย จนมองไม่เห็นความจริง จนมองไม่เห็นว่าจะกลับมาดีหรือกลับมาคืนดีหรือกลับมารักกันได้ กลับกลายเป็นไพ่ The Tower กลับจบปัญหาบางสิ่งบางอย่างไปแล้วเหมือนกับ อยู่ในที่ถูกที่ควรทำในสิ่งที่ควรทำในสิ่งที่ถูกต้อง ผมเลยนะว่าความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนตุลาคมแต่วันที่1ถึง15เนี่ยอาจจะถึงขั้นแบบคนรักกลับมาพูดคุยดีขึ้นคนรักกลับมามองว่าดีขึ้นนะครับและชาวราศีกันย์เองก็เป็นไพ่หกไม้เท้าเข้ามาเกิด The Justice อย่างที่บอกไปทำดีย่อมได้ดีก็เลยแนะนำชาวราศีกันย์ว่าคุณต้องทำดีต่อไปคุณต้องอย่ายอมแพ้นะเพราะถ้าเกิดคุณยอมแพ้หรือ ยอมที่จะไม่อยากจะทำดีไม่อยากจะอดทนไม่อยากจะเชื่อมั่นในความรักแล้วหรือหมดความเชื่อหมดศรัทธาไปแล้วอะมันจะทำลายตัวคุณ มันทำให้คุณเนี่ยออกมาจากสิ่งนั้นมากกว่าไม่ใช่ว่าทำลายตัวคุณในทางที่แย่นะแต่อาจจะออกมากับสิ่งที่มันจบไปแล้วพังไปแล้วสิ่งที่ไม่ดีสำหรับคุณนั่นเอง ฉะนั้นไพ่ The Justice นะครับกับไพ่ The Tower เนี่ยทำนายความรักของชาวราศีกันย์เลยว่าถ้าเกิดคุณหมดความพยายามเมื่อไหร่หรือคุณหยุดทำสิ่งดีๆเหล่านั้นไปแล้วเนี่ยกับคนที่คุณรักกับคนที่เลิกลากันไปก็ตอบเลยว่ามันจะเป็นการหลุดพ้นไปทางที่ดีหลุดพ้นออกมาจากสิ่งเหล่านั้นนะครับอย่างน้อยมันก็หลุดพ้นด้วยความสบายใจความสุขพบเจอสิ่งที่ดีเหมาะสมกับเรา นะครับไม่ต้องออกไปอยู่กับเวรกรรมไม่ต้องไปอยู่กับคู่ที่มันไม่ใช่คู่ของเราแต่ถ้าเกิดคุณรักเขาและเขาทำผิดและคุณยังรักเขาต่อไปและคุณยังให้อภัยและทำสิ่งดีให้กับเขาไปเนี่ยไพ่ใบนี้บอกเลยว่าความเชื่อความศรัทธาที่มีให้กับกันเนี่ยจะกลับมาดีกันเหมือนกับไพ่ขึ้นมา Ten of Cup หรือไพ่10ถ้วย คู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกันนะ ฉะนั้น Ten of Cup หมายความว่าความรักที่มันเป็นครอบครัวความรักที่มันเหมือนกับพ่อแม่ลูกหลายๆคนอาจจะเหมือนกับมีการวางแผนสร้างครอบครัวกันหรือการที่เขาเนี่ยกับคุณเนี่ยเคยรักกันแบบนั้นมาก่อนอาจจะมองถึงขั้นแบบอยากจะอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวมีลูกหรือแต่งงานก็เลยคิดกับคุณแบบนั้นแต่พอมีความห่างไกลหรือมีปัญหาอะไรกันที่มันเกี่ยวข้องกับมือที่3หรือการนอกใจหรือการที่ไม่เข้าใจกันเรื่องของอารมณ์เนี่ยกลับทำให้คุณ2คนต้องแตกแยกกันไปห่างกันไปก็จริงแต่10ถ้วยใบนี้บอกเลยว่าความรักของคุณ2คนเนี่ยมันคือความรักที่มันถ้าเกิดเทียบกับความรักอ่ะมันคงเติมเต็มมันคงมากพอที่จะรักกันหรือแต่งงานกันหรือกลับมาดีกันได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดเทียบของเรื่องของเดวิลเทียบของเรื่องภายนอกเทียบของเรื่องการที่เขาไปหลงคนอื่นเขาอาจจะหลงผิดไปครับผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีกันย์ของเราคุณอาจจะมีการหลงเรื่องภายนอกหลงผิดนะครับมีการนอกใจหรือทำผิดศีลผิดธรรมไปก็จริง แต่สุดท้ายถ้าเกิดเขาเลือกความรักคิดได้เมื่อไหร่หรือเลือกในความดีความถูกต้องที่ควรเนี่ยยังไงก็ต้องทำยังไงก็ต้องกลับยังไงก็ต้องกลับมารักกันเหมือนเดิมแต่คุณเองก็ต้องเป็นเพื่อนไพ่ของการที่6ไม้เท้าเข้ามานะครับอาจจะไปบอกให้เขารับรู้อาจจะไปตามเขาอาจจะทำดีกับเขาให้เขาเห็นว่าเนี่ยเราจะเฝ้าทำดีเราจะเฝ้าเชื่อในความรักของเราต่อไปนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่กลับมาอย่างน้อยมันคือการหลุดพ้นจากเวรกรรมของชาวราศีกันย์ที่ออกไปเจอสู่สิ่งที่ดีด้วยความสุขด้วยความสบายใจด้วยความถูกต้องที่คุณทำให้กับใครสักคนหนึ่งนั่นเองแม้ว่าเขาจะทำไม่ดีแม้ว่าเขาจะนอกใจแม้ว่าเขาจะทำผิดกับคุณแต่คุณยึดมั่นทำดีนะครับทำในความรักเชื่อมั่นในหัวใจเชื่อมั่นในสิ่งดีที่ทำให้ใครสักคนหนึ่งไปเป็นครั้งสุดท้ายแค่นั้นเองแหละ นะครับก็เลยทำนายว่าถ้าเกิดใครรู้สึกแบบนี้หรือทำแบบนี้ไปเนี่ย สิ่งที่ตอบรับหรือกลับมาหาคุณเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วว่าคนรักคุณสุดท้ายเขาจะพ่ายแพ้ อย่างที่บอกไปการหลงผิดการอยู่ในความชั่วร้ายการหลงอยู่ในความมืดนะครับการหลงอยู่ในความ เขาเรียกว่าอะไรอะหลงผิดนะครับในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องไม่ควรเนี่ยนะครับจะเข้าใจความถูกต้องจะมองเห็นความดีแต่ต้องใช้การกระทำของความรักของคุณที่มันยิ่งใหญ่ของกันและกัน ผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้คนรักคุณจะหลงผิดนอกใจหรือทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมไปก็จริงแต่สุดท้ายยอมดีย่อมได้ดีนะครับความดีย่อมเกิดผลเพราะสิ่งที่เขาทำกับคุณไปเนี่ยเป็นไพ่ขึ้นมาว่าก้าวไม้เท้านะครับหรือ Nine of Wands เข้ามา มันเป็นปัญหาที่เขาอาจจะทิ้งเอาไว้นะครับแต่มันยังมีความรักความคิดถึงต่อกันอยู่ ผมเลยทำนายว่าเขาเองก็มองเห็นคุณเขาเองก็รู้นะครับว่าคุณรักแล้วก็รอคอยเขาหรือว่าเขาเองก็รู้ว่าเขาทำอะไรไว้กับคุณบ้างเป็นปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเลยนะแต่สิ่งที่เขาเลือกเนี่ยอาจจะเลือกไปการที่เหมือนกับหนีปัญหากับคุณไปเลือกทิ้งคุณไปเลือกจากคุณไปเพราะเขาอาจจะอยู่กับคุณมานานรักกันมานานก็เลยปัญหาสะสมนะครับก็เลยมองเห็นปัญหาเยอะกว่า แต่ถ้าเกิดเขาเลือกความรักเรื่องหัวใจเลือกความจริงใจความมั่นคงที่เรามีให้แก่กันเนี่ยเขาคงจะกลับมาหาคุณเขาคงจะเลือกคุณจริงๆเพราะคุณสองคนคือคู่กัน ก็เลยทำนายแบบนี้นะกันว่าดวงของเขาเนี่ยสุดท้ายท้ายสุดยังไงก็ต้องคิดได้ ยังไงก็เป็นก้าวไม้เท้ายังไงก็ต้องคิดได้เพราะทำไมเพราะเดินจากคุณไปแล้วเนี่ยอาจจะมีแค่ไม้เท้าเดียวเขาอาจจะไม่ได้เจอปัญหาอะไรเขาอาจจะไม่เห็นอะไรหรอกนะครับเพราะเขาอาจจะทำอะไรไปเหมือนกับการหนีปัญหา แต่หนึ่งไม้เท้าใบนี้บอกเลยว่าเขาอาจจะไปเลือกคนอื่นนอกใจหรือรักคนอื่นเพราะปัญหาสะสมแต่สุดท้ายพอเขาตัดสินใจด้วยอารมณ์หรือว่าไปเลือกสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันได้แค่แป๊บเดียว ผมเลยทำนายว่าเด็กถือดาบเข้ามานะครับแล้วก็เดวิลเข้ามาเนี่ยทำนายไว้ก่อนเลยนะกันว่าสำหรับคนที่เลิกไม่เลิกลาคนที่เลิกลาไปแล้วหรือไม่กลับไปแล้วเนี่ยหรือว่าหลุดพ้นจากเวรกรรมไปแล้วนะผมทำนายเลยว่าชาวราศีกันย์หลายท่านคนของคุณเนี่ยยังไงก็ต้องได้รับกรรมเด็กถือดาบกับเดวิลเข้ามาไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตาม เขานอกใจคุณได้เขาทำร้ายคุณได้เขาก็ต้องได้ความเจ็บปวดความเสียใจแบบนั้นเช่นกัน ฉันไพ่เด็กถือดาบไปนี่หมายความว่าถ้าเกิดชาวราศีกันย์เองล่ะไปทำเวรทำกรรมเอาไว้นะครับไม่ยึดมั่นถือมั่นในความดีหรือว่าทำบาปทำกรรมไว้เนี่ยกรรมนั้นก็ย่อมคืนสนองคุณเช่นกัน ก็เลยทำนายตามดวงเลยว่าชาวราศีกันย์เนี่ยจะดีหรือร้ายขึ้นอยู่กับศีลธรรมขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่คุณทำเอาไว้ครับฉะนั้นเกิดใครนะครับยึดมั่นถือมั่นเชื่อมั่นในความดีรักใครจริงๆไม่เคยไปนอกใจคนรักไม่ได้เป็นคนทำผิดซะเองเนี่ยยังไงคุณจะพบเจอความสุขที่มันเป็นเหมือนกับครอบครัวคู่รักคู่แท้นะครับแล้วเดี๋ยวจะติดเข้ามาอาจจะถึงขั้นหมายมั่นแต่งงานคู่ชีวิตในช่วงของเดือนกันยาที่ผ่านมาต้นไปจนถึงตุลาคมตอนนี้ดวงคุณยังเดินหน้าไปหาสิ่งที่มันดีๆการแต่งงานการครองเรือนการสละโสดการพบเจอความรักถึงขั้นแบบอาจจะมีการมั่นหมายจดทะเบียนหรือตกลงปรงใจสร้างครอบครัวด้วยกันพ่อแม่ลูกนะครับมีโอกาสมีบุตรหรือว่าเจอความรักที่มันอบอุ่นและมันยิ่งใหญ่เหมาะสมกับเราจริงๆออกมาจากสิ่งที่มันไม่ดีหลุดพ้นจากเวรกรรมเลยนะจากนี้ไปนะครับนี่ขอทำนายแล้วก็ขออวยพรด้วยเป็นวันเกิดที่ผ่านมาด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครทำกรรมทำเวรเอาไว้ ก็ขอตอบเลยว่าอย่างที่บอกครับ หยุดทำร้ายหยุดทำตามอารมณ์หยุดปล่อยไปตามอารมณ์นะครับวางมีดลงซะและกลับใจนับถือพระซะด้วยนะฉันเด็กถือดาบไปที่ขอตอบแบบนี้นะว่าคนรักของคุณถ้าเกิดเขาทำร้ายคุณเอาไว้หรือทำสิ่งไม่ดีกับคุณเอาไว้นอกใจหรือทิ้งคุณไปนะครับหรือมีการโกหกหลอกลวงหลอกให้รักอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ คนคนนั้นเด็กถือดาบเข้ามา เขาเองก็จะถือดาบในมืออย่างที่ผมพูดไปครับวางมีดลงซะและกลับใจนับถือพระเนี่ย อาจจะบอกคนรักของชาวราศีกันย์ว่าให้คิดดีๆก่อนที่จะเลิกกันไปให้ตัดสินใจดีๆเพราะเขาเองก็ต้องเจ็บปวดเสียใจเหมือนกับที่ทำไว้กับคุณเช่นกัน ฉันคลิปนี้ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วว่าความรักของชาวราศีกันย์เนี่ยถ้าเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปยังไงก็ตามนะเขาจะกลับมาแต่ที่เขาเสียใจหรือเขาเจ็บปวดเนี่ยเพราะเขาอาจจะกลับมาในวันที่มันเหมือนกับ ทุกอย่างมันจบไปแล้วทุกอย่างมันพังไปแล้วชาวราศีกันย์อาจจะมีความรักใหม่กลับมาเพราะว่าเขาอาจจะเหมือนกับคุณอาจจะไม่ได้อยู่รอเขาแล้วอะเขากลับมาไม่ได้เพราะเขาอาจจะเดินไปไกลมากเกินนะครับก็เลยทำนายว่าเด็กถือดาบใบนี้ทำนายว่าคนรักของคุณเนี่ยสุดท้ายท้ายสุดเขาจะเจ็บปวดเสียใจเหมือนที่ทำไว้กับคุณแต่กลับมาไม่ได้เพราะว่าคุณเองเนี่ยไปเจอความรักที่ดีๆแล้วไปเจอความรักที่มีการ move on เจอความสุขนะครับเพราะเคยอดทนเคยเชื่อมั่น นะครับเคยทำดีที่สุดไปแล้วเคยทำในความดีไปแล้วนะครับแต่กลับได้ความเจ็บปวดแต่ได้กับการถูกทำร้ายและรักและรอจนกลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยเจอสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่สิ่งที่มันสูญเสียหรือความเจ็บปวดที่เสียใจ ที่มันเจ็บที่มันพังไปทั้งหัวใจนั่นเองครับก็เลยทำนายแบบนี้นะว่าไพ่ของชาวราศีกันย์เนี่ย หลายคนอาจจะมีไพ่ของ Emperor ด้วยนะ Emperor คือการเป็นผู้ใหญ่หรือการที่เติบโตขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนตุลาคมหมายความว่าคุณอาจจะพบเจอผู้ใหญ่ใจดีชาวต่างชาตินะครับหรือว่าผู้ใหญ่ที่เป็นเหมือนกับมียศถาบรรดาศักดิ์เจ้าของกิจการนักธุรกิจเข้ามารักถึงขั้นแบบเนี่ยเห็นไหมคนที่พร้อมจะเป็นพ่อของลูกคนที่พร้อมจะเป็นสามีคนที่เหมือนกับมั่งมีพร้อมจะดูแลคุณอยู่ข้างคุณสร้างครอบครัวไปกับคุณนั่นเองค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับแต่เกิดใครเลิกลาคนรักไปเนี่ยถามว่าเขาเป็นยังไงคุณบ้างนะไพ่ค่อนข้างจะชัดเจนว่าคนคนนี้เขาอาจจะมีการทำผิดทำ อะไรที่มันไม่ถูกต้องทำตามใจตัวเองตามอารมณ์แต่ Emperor ใบนี้ค่อนข้างจะอย่างที่บอกครับว่าเขาเองก็ยังหวงแหนยังกักเราเอาไว้ยังมีความหึงหวงนะครับของยังหึงหวงคุณอยู่อะนะครับยังคิดถึงคุณอยู่อะไรเงี้ยแต่เขาอาจจะเป็นคนที่อีโก้สูงนะครับอยากให้คุณยอมเขาอยากให้คุณรักเขาหรือทำอะไรเพื่อเขาจนกว่าเขาจะพอใจอะแต่คุณอาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาก็ได้นะครับเพราะไพ่ขึ้นมาเนี่ยเด็กถือดาบเข้ามากับเด็กถือถ้วย มันคือการให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายหรือว่าเลือกที่จะเลือกเป็นครั้งสุดท้ายเลือกที่จะทำเป็นครั้งสุดท้ายให้กับคนที่เรารักก็ได้ ฉันเด็กถือถ้วยอาจจะไม่ต้องส่งคลิปนี้ก็ได้นะครับแต่อาจจะไปบอกเขาหรือทำให้เขาเป็นครั้งสุดท้ายอะ เด็กถือถ้วยคือการทำดีดูแลการเปลี่ยนแปลงความรักของกันและกันถ้าเกิดเราเคยผิดพลาดเคยไม่มีความรักต่อกันการนอกใจการทำผิดศีล นะครับหรือทำร้ายกันกับปัญหาที่ผ่านๆมาอาจจะมีอะไรที่ชาวราศีกันย์ผิดพลาดไปแม้จะไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็ตามแต่เด็กถือถ้วยคือการเปลี่ยนแปลงที่กลับมาทำให้ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงทั้งตัวคุณเองด้วยเปลี่ยนแปลงทั้งคนที่คุณรักด้วยนะครับมันทำให้รู้ว่าเราเนี่ยรักเขาถึงยอมเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ทำเพื่อเขารักเขาแล้วก็ทำเพื่อให้เขาด้วยนะครับในการดูแลใส่ใจเป็นครั้งสุดท้าย นะครับถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเราทำไปแล้วเขาไม่กลับมาอย่างน้อยเราก็หลุดพ้นอย่างน้อยเราก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วในเรื่องของความรักครั้งนี้นั่นเองนะครับกับการรักษาครอบครัวกับการพยายามเปลี่ยนแปลงทั้งตัวเองแล้วก็เขานะครับเพื่อให้เขารู้ว่าเนี่ยเรายังรักเขาหมดหัวใจเรารักเขามากกว่ารักตัวเองด้วยซ้ำ ฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ The Chariot เป็นใบสุดท้ายครับทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีกันย์เรียกว่านี่คือการเอาชนะกันนะแต่สุดท้ายความรักมันเหมือนกับไม่มีแพ้ไม่มีชนะหรอกมันมีแค่เจ็บมากเจ็บน้อยอะนะครับแต่คนบอกลาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะแต่หลายคนอาจจะเลิกกันไปแต่หัวใจของคุณสองคนยังคิดถึงกันยังรักกันยังเจ็บอยู่คนที่รักที่สุดคนที่คิดถึงที่สุดคนที่ยังอยู่ในหัวใจนั่นแหละ นะครับคือคนที่เหมือนกับเจ็บมากที่สุดนั่นเอง ฉะนั้น The Chariot อย่าปล่อยให้อารมณ์เหนือเหตุผลนะครับหรือถ้าเกิดชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยทำเต็มที่หรือผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วขอตอบว่าจากนี้ไปอย่างน้อยมันก็จะเจอทางที่ดีขึ้นอย่างน้อยมันก็เจอ The Chariot คือการที่เป็นผู้นำการออกมาจากความที่สิ่งที่ไม่ดี การพบเจอความสุขนะครับความรักตอนนี้มันเหมือนกับมีคนเขารักคุณมากแล้วก็ต้องการคุณมากด้วยแต่ขอเพียงแค่คุณเนี่ยกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะไปต่อกล้าที่จะเลือกเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับแล้วก็ให้โอกาสคนที่เขาเข้ามารักคุณแต่ถ้าเกิดคุณให้โอกาสคนที่คุณรักนะครับแต่เขาทิ้งคุณไปหรือทำร้ายคุณไปถ้าเกิดสำหรับคนที่มีปัญหากันเนี่ยและเขาไม่กลับมาแสดงว่า The Chariot แสดงว่าคุณยอมเขาแล้วแสดงว่าคุณพ่ายแพ้แล้วก็จริงนะแต่เราชนะใจเขาก็พอละแต่เรามอบรักแท้มอบหัวใจมอบความดีเนี่ยทำความดีเอาชนะใจเขามอบความรักแท้เอาชนะใจเขาเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วสำหรับการรักใครสักคนหนึ่งละทำดีที่สุดแล้วทำเต็มที่ไปแล้วก่อนที่เดินออกมานั่นเองแต่พอคุณเดินออกมาเนี่ย ก้าวไม้เท้าครับ Emperor ครับอย่างที่บอกมีการคิดถึงมีการนึกถึงและมีการหึงหวงหรือการกักคุณเอาไว้ด้วยนะเขาอาจจะไม่ยอมเสียคุณไปง่ายๆแน่สำหรับคนคนนี้ ฉะนั้นมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีกันย์กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างคนคนนี้ค่อนข้างจะรู้สึกเหมือนกับไพ่สี่ดาบอาจจะเป็นการเหน็ดเหนื่อยการนิ่งเฉยกับคุณหรือการหยุดพักผมเลยคิดว่าเขาอาจจะอยากจะขอเบรกนะครับหรือการที่เหนื่อยกับคุณทนกับคุณมานานพูดจาอะไรแบบนี้แต่สี่ดาบหมายความว่าคนคนนี้เขาอยากจะแค่พักแค่นั้นเองแต่เขาไม่ได้คิดจะเลิกกับคุณนะ หรือถ้าเกิดเขาเลิกกับคุณจริงๆเนี่ย ไพ่ก็ขึ้นมาแล้ว Nine of Wands อยู่ดี มาบอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคนคนนี้อาจจะทำไปด้วยการที่ไปหลงหนีปัญหา นะครับประชดคุณนะครับเขาละเลิกคุณไปก็คือการหนีการประชดการเอาชนะอยากให้คุณเนี่ย คุณถือถ้วยอยากให้คุณยอมเขาอยากให้คุณรักเขาอยากให้คุณเนี่ยเข้าใจเขาบางทีเขาอาจจะต้องการแบบนั้นเพราะ Queen of Cup หมายความว่าเขารู้ว่าคุณรักเขาครับแต่เขารู้ว่าคุณยังรักแล้วก็ยังรอเขาอยู่แล้วคุณเจ็บปวดแค่ไหนอ่ะแต่เขายิ่งเห็นคุณเจ็บยิ่งคุณเสียใจเนี่ยเขาอาจจะทำร้ายคุณเพราะเขาคิดว่าคุณเนี่ย รักเขาขนาดนี้ยอมเขาขนาดนี้หรือเป็นครอบครัวให้หัวใจเขาไปแล้วมีครอบครัวแต่งงานกันแล้วนะครับ ก็เลยทำนายแบบนี้แล้วกันว่าแปะไม้เท้า สุดท้ายถ้าเกิดความพยายามของคุณเนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่าเขาเองจะไม่ไปไหนเขาเองจะตามหาคุณ ถ้าเกิดคุณพยายามมากพอ ถ้าเกิดคุณรักเขาจริงๆ ถ้าเกิดคุณเข้าใจคุณมากพอแล้วเขาเป็นคู่ของคุณจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่เนี่ยแปะไม้เท้าใบนี้บอกว่าคุณทำไปแล้วไม่ได้อะไรก็จริง แต่สุดท้ายมันก็คือการที่ออกมาด้วยความสุข ออกมาจากปัญหา ออกมาด้วยการสบายใจหลุดพ้น ไปเจอความสุข ไปเจอความรักที่ผมทำนายให้ตามดวงนะครับ อย่างน้อยทำดีย่อมได้ดีอยู่แล้ว นะครับ แต่เขาเนี่ยจะกลับมาคิดถึงจะกลับมาต้องการคุณ เขาจะเหน็ดเหนื่อย นะครับ และเขาเองทำร้ายคุณได้ทิ้งคุณได้เนี่ย เขาอาจจะไม่มีใครก็ได้นะ เขาอาจจะไปไม่รอดก็ได้นะ ไม่ว่าช้าหรือเร็ว เขาอาจจะได้รับเวรกรรม อย่างที่ผมทำนายครับ เหมือนที่ทำไว้กับคุณนะครับ ฉะนั้นไพ่ออราเคิลนะครับ แนะนำชาวราศีกันย์ในช่วงตุลาคมว่า lead the way ทำในสิ่งที่ควรนะครับ พูดง่ายๆเลยสั้นๆเลยครับ จงทำในสิ่งที่ควร ไม่ว่าจะเจอทางมืดมนหรือเสียใจแค่ไหนหรือเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม จงทำในสิ่งที่ควรหรือสิ่งที่อยากจะทำ ทำไปเถอะ ทำแล้วเสียใจ ทำแล้วไม่เสียใจ ทำในสิ่งที่อยากจะทำ แค่นั้นแหละครับ จงเดินไปตามทางของเรา จงเชื่อมั่นในทางของเรา จงเชื่อมั่นในสิ่งที่อยากจะทำ และทำในสิ่งที่ควรแค่นั้นพอ ก็ขอบคุณชาวราศีกันย์ที่มาดูคลิปนี้ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ และใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ